สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมก็มาแนะนำ เหรียญ ที่ดีและมีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของเกจินะครับ ทางจังหวัด สระบุรีนะวันนี้เราไปสระบุรีกัน ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วแหละครับว่า เกจิอาจารย์เนี่ยหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่าน เก่งๆเนี่ยนะ ท่านเก่งๆเนี่ยนะ ก็จะมีอยู่ นะครับหลายพื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ การจะเก็บวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ผมเคยบอกและที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไว้ว่า เราต้องหาข้อมูลในพื้นที่เราก่อนนะโดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนที่กำลังที่จะเริ่ม นะครับในการที่จะเก็บสะสมวัตถุมงคลเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยเราก็ พยายามนะฮะหาข้อมูลในพื้นที่ของท่านเนี่ยในจังหวัดในอำเภอใน ของท่านเนี่ยนะฮะที่อาศัยอยู่เนี่ยว่าเอ้ยมีเกจิอาจารย์ท่านใด มีชื่อ หรือมี เขาเรียกอะไร เก่งในเรื่องของการปลุกเสกพระเครื่องและพระเครื่องบางรุ่นบางแบบบางอย่างเนี่ยนะครับ เป็นที่ ต้องการของคนทั่วๆไปหรือเป็นที่ โจทย์ขันกันในเรื่องของ ประสบการณ์ที่นำไปใช้แล้ว นะ ผมว่าคนในพื้นที่นะครับ ถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ยนะการเสาะหาหรือการที่จะ ไปหา วัตถุมงคลประเภทต่างๆ ในพื้นที่นั้นเนี่ยผมว่ามันก็จะหาได้ง่ายกว่าใน ในที่ทั่วๆไปแต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าที่ผมเคยเรียนเพื่อนๆไว้แหละ นะครับบางทีเนี่ย คนพื้นที่เราไม่ให้ความสนใจไงเราก็จะไปคนพื้นที่ก็จะไปไหว้พระที่อื่นไอ้คนที่อื่นก็จะมาไหว้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย พอมาไหว้พระบ้านตัวเองนะเขาก็เช่ากลับไปด้วยอาจจะไปตกอยู่ที่จังหวัดอื่นอำเภออื่น นะพื้นที่อื่นที่ห่างไกลจาก บ้านเรา นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่านะครับถ้าในการที่เราจะไปได้ พระเครื่องที่มันมีพุทธคุณมีประสบการณ์นะ และมีราคาขึ้นมาเนี่ยผมว่า ก็น่าจะเป็นบุญของผู้ที่เขาเช่าหาบูชาด้วย นะครับ บางทีคนในพื้นที่เนี่ยแทบจะหา นะหาพระเครื่อง ประจำท้องถิ่นของตัวเองเนี่ย มาใช้เนี่ยแทบจะไม่มีเพราะอะไรเพราะคนอื่นเขาเอาไปหมดแล้วอ่ะ พอเราจะมารู้อีกทีก็โอ้เมื่อมันมีประสบการณ์เมื่อมันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้น นะครับ วันนี้ผมก็นะ นำเหรียญพระอาจารย์ไพโรจน์หรือชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่า นะเรียกหลวงพ่อดำนะ หลวงพ่อดำ นะครับ หรือ เป็นนะครับเป็นพระเกจินะฮะอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีอยู่ที่จังหวัดโคกสะอาดเออวัดโคกสะอาด นะแต่ในรุ่นนี้เนี่ยผมพยายามหาข้อมูลได้หลายด้านละผมไม่ทราบว่าท่านสร้างเมื่อไหร่นะ เป็นรุ่น ที่เท่าไหร่แต่ว่าชื่อรุ่นรุ่นนี้เนี่ย นะ ตามที่พอมีข้อมูลนะครับเขาเรียกว่ารุ่นบารมีนะอันนี้เนื้อทองแดง เป็นทองแดงผิวไฟมันมีทองแดงผิวไฟมีลมดำ มีเนื้อเงินด้วยนะครับมีเนื้อเงินด้วยที่ปรากฏในข้อมูล ที่ผมพอที่จะ หาได้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นสายตรงหรือเป็น ลูกศิษย์ลูกหาที่ ใกล้ชิดหลวงพ่อและมีข้อมูลที่ดีก็ กรุณานะ คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะครับว่าเออสร้างปีไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมพยายามหาข้อมูลผมก็ได้ประมาณอย่างนี้ แต่ด้วยที่เห็นว่าเออในใน YouTube เนี่ยในช่องที่ทำช่องเนี่ยหรือว่าใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่า เหรียญหลวงพ่อเนี่ยนะรุ่นนี้น่ะ มีการลง ให้ข้อมูลเยอะแยะและมีการลงขายกันเยอะแยะเลย ปล่อยให้เช่าเยอะไปหมดก็ถือว่า ผมว่ามันไม่ธรรมดานะ การที่พระองค์หนึ่งหรือว่าเกจิท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย ถ้ามีสื่อเนี่ยนำมาลงนำมาให้ ข้อมูลต่างๆในสื่อต่างๆเนี่ยทั้ง YouTube ในช่อง Facebook อะไรก็แล้วแต่หลายๆช่องหรือคนที่ เป็นร้าน ปล่อยเช่าพระโดยตรงก็ตามเนี่ย ถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่ไม่ธรรมดา และอีกอย่างที่ผมได้เข้าไปดูเนี่ยเออเขาก็บอกว่ามีประสบการณ์นะ เหรียญของท่านมีประสบการณ์ นะครับฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเหรียญ ที่มีประสบการณ์ นะ ดีกว่าเหรียญที่มีราคาแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊ ฟังผมไว้นะ เหรียญใหม่หรือว่าเหรียญยุคกลางๆนะหลังปีสองพันห้าร้อยมา ต้นๆหน่อยสักปีหนึ่งกว่าสองกว่าสามกว่าสี่กว่าห้ากว่าอย่างเงี้ยก็เป็นถือว่าเป็นพระที่มีอายุแล้ว นะที่มีอายุละสักปีสามหรือปียี่สิบเนี่ยปีสองอ่ะสองสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเนี่ย ที่นำไปใช้แล้วมีพุทธคุณ นะครับ ราคามันยังไม่แพงมากเพื่อนเก็บเลยเจอสภาพที่สวยอย่างเงี้ยทองแดงทองแดงอย่างเงี้ย เหรียญนี้เนี่ยผมไม่รู้ข้อมูลว่าการท่านสร้างเมื่อไหร่แต่ชื่อรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นบารมีนะ พอมีข้อมูลประมาณอย่างนี้ นะครับ ด้วยปฏิปทาด้วยความสามารถด้วยความเก่งด้วยความที่ท่านเป็นพระดีนะครับผมว่า ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะ สื่อต่างๆก็นำมาลงโพสต์ขายโพสต์ นะฮะ ปล่อยให้เช่ากันเยอะไปหมดแสดงว่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะอันนี้นี่คือคือความคิดของผมนะถ้าพระองค์ไหนที่มัน ที่เราบางทีเรา นะครับเราคนส่วนกลางเราคนทั่วไปเนี่ยเราบางทีเราก็ไม่ค่อยได้เขารู้หรอกเพราะว่าบางทีท่านดังในพื้นที่มีเยอะ เกจิยุคก่อนๆเนี่ยนะครับดังในพื้นที่เนี่ยมีเยอะนะมีเยอะมีเยอะ นะครับแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านต่างท่านเนี่ยนะหวงแหนกันมากนะหวงแหนกันมากผมจะบอกให้ แทบจะไม่ให้ใคร รู้เลยอะนะครับบางทีสร้างน้อยก็มี ทีสร้างน้อยๆก็มีไอ้สร้างน้อยเนี่ยตัวสำคัญ เพราะบางทีเนี่ย เนี่ยการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยบางทีท่านก็สร้างให้เฉพาะลูกศิษย์ลูกหาให้ใช้อ่ะ อยากลองวิชาตัวเองก็มีเฮ้ยไป อุตส่าห์ไปเรียนนะครับไปเรียนวิชาไปฝึกวิชาจาก ครูบาอาจารย์เวลาเดินธุดงค์หรือไปเรียนตามสำนักต่างๆกับครูบาอาจารย์แล้วก็บางท่านก็อยากจะ ลองวิชาตัวเองก็เอามาปลุกเสกวัตถุมงคลโดยโดย นะ ขั้นแรกก็ให้ลูกศิษย์คนสนิทคนที่แบบว่าเออ คอยติดตามรับใช้ เกจิอาจารย์ท่านนั้นๆนะก็จะได้ของวิเศษพวกนี้ของดีๆพวกนี้ติดตัวพอมีติดตัวแล้วมันมีน้อยก็หวง ก็ไม่ค่อยไม่เอาออกมาให้ใครรู้ใครดูกัน นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกจิหลายๆท่านนะครับที่ดังๆที่เก่งๆนั่นทำพระบางทีเนี่ย หลายแบบหลายรุ่น นะหลายพิมพ์หลายเนื้อ แต่บางทีที่มาออก สู่สายตาคนทั่วไปหรือปรากฏให้คนมองเห็นเนี่ย ก็ อาจจะมีแค่บางรุ่นนะครับไม่ใช่มันไม่มีแบบนั้นแบบนี้ถึงขนาดว่า นะ การสังเกตหรือการพิจารณาพระเครื่องเนี่ย นะครับเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราเป็นคนรุ่นหลังแล้วก็ฟังเขาเล่ามาฟังเขาพูดมา มันไม่มีการจดบันทึกนี่ ถูกไหมแต่พอปัจจุบันเนี่ยโอเคมันมีการจดบันทึกจดอะไรกันนะครับทำ เรคคอร์ดกันไว้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราแยกแยะได้ง่ายดูได้ง่าย แต่ยุคโบราณโบราณเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดคือการสังเกตไงการวิเคราะห์ การคิดให้มันเป็นในแนวของว่าเออวิเคราะห์เนื้อโลหะมันยุคนั้นมันเป็นยังไงพิมพ์มันตรงไหม เนื้อโลหะมันเป็นยังไงอันนี้คือวัตถุดิบเนี่ยสำคัญผมจะบอกให้ดูความเก่าให้เป็น นะ ดูภาพผ่านการใช้ดูความเก่าดูอะไรคือการพิจารณาพวกนี้ท่านอย่าไปฟังคนอื่นให้มันมากกับการขายพระ หรือพวกเซียนพระบางท่านเนี่ยก็พูดไปบางทีตำหนิตำหนิบางทีมันก็ขัดแย้งความจริง ความรู้เนี่ยนะ มันอาจจะสู้เราไม่ได้ เพราะเราคือนักเขาเรียกว่านักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือวิทยาการวิทยาศาสตร์ใหม่ๆมันมันมีเทคโนโลยีดีกว่ารุ่นก่อนๆผมนึกว่ารุ่นก่อนคืออะไรครูพักลักจำใครบอกอะไรมาก็บอกอะไรมาความรู้เขาก็ได้แค่นั้นประมาณนั้นนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า หลักการพิจารณาเนี่ยเราก็ต้องพยายามใช้หลัก analysis คือการวิเคราะห์ analyze ขึ้นมาคิดขึ้นมาวิเคราะห์ดูซิว่าเนื้อมันใช่ไหมสิ่งสำคัญที่ผมเคยบอกคือพิมพ์ถ้าโอเคครูบาอาจารย์ท่านก็พูดถูกว่าเซียนใหญ่ๆท่านพูดถูกพิมพ์มันต้องใช่พิมพ์มันต้องมาก่อนนั่นถูกต้องครับอันนี้อย่าอย่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริง ถ้าพิมพ์มันไม่ใช่แล้ว นะ ถ้ามันไม่อยู่ในสารระบบแล้ว อันนั้นก็อาจจะเพี้ยนไปละ แต่ต่อมาเราก็ต้องมาดูเนื้อหามวลสารดูความเก่า มวลสารนี่ก็คือสำคัญอันดับต้นๆอันดับที่สองเพราะอะไร เพราะเนื้อหามวลสารบางอย่างมันทำให้ได้หรอกอย่างเหล็กอย่างโลหะผสมโลหะอะไรก็แล้วแต่เป็นการรีดเหรียญเอามาปั๊มนะฮะลักษณะการสร้างยุคก่อนยุคโบราณแล้วก็เปรียบเทียบได้ความคมชัดความละเอียดอ่อนการแกะพิมพ์ด้วยมือการแกะพิมพ์ด้วยเครื่องวิธีอย่างเงี้ยนะครับลองวิเคราะห์ดูลองคิดดูมันแยกแยะได้นะแต่ก็ต้องใช้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆท่านต้องดูเยอะๆดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆ แต่อย่าไปจำคำสอนของคนที่เขาบอกว่าครูพักลักจำมันเพราะว่าไอ้พวกนี้มันพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ได้ พิสูจน์ด้วยข้อมูลที่มันเป็นเชิง วิทยาศาสตร์ได้ นะมันไม่ใช่บอกว่าให้มันพิสูจน์ไม่ได้โลหะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญกันเดี๋ยวก็คุยต่อกันในเรื่องของการดูเนื้อโลหะเห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟ นะ ถ้าเพื่อนเจอสภาพอย่างนี้นะครับ สภาพอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยสวยยังดีอยู่ยังไม่มีสนิมกินยังมีสนิมเกาะ นะ ถ้าท่านได้ของดีราคาไม่แพงนะครับและมีพุทธคุณมีประสบการณ์เพื่อนๆต้องเก็บนะครับเนี่ย ผมได้มาเหรียญนึงผมก็เออดีใจแล้วผมก็เออมันก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะวิธีผมว่าตัวตัดพวกนี้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเหรียญหรือเฉพาะรุ่น นะครับเห็นไหมฮะดูการถอดพิมพ์ไม่มีเห็นไหมหูเรียบร้อยนะครับ การเจาะรูหูปริ้นนะครับผิวตึงนี่คือลักษณะกายภาพเวลาเราดูเหรียญปั๊มนะครับ ยันนชาริติเนี่ยมีพุทธคุณในเรื่องของการมาค้าขายนะยันดียันมีความหมายดีชื่อบารมีมีความหมายดี ชื่อรุ่นดี นะเกจิท่านก็เก่งนะครับมีประสบการณ์ก็ เจอต้องเก็บเพื่อนเจอต้องเก็บนะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องมวลสารในเรื่องโลหะต่างๆที่ทำพระสวัสดีครับ